เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ลุยสร้างบ้าน ทำค่ายเพลงต้อนรับสมาชิกใหม่ เป็นนักร้องสาวที่ทั้งสวยและเก่งเป็นอย่างมากสำหรับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น เจ้าของค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่น ที่ล่าสุดลุยสร้างบ้านอีกหลังเพื่อทำค่ายเพลงต้อนรับเหล่าสมาชิกใหม่ ที่จะมาเป็นเด็กในค่าย คนเก่าไป คนใหม่มาจ้า โดยสาวเจนนี่ได้โพสต์รูปพร้อมแคปชั่น ทุกอย่างยังคงดำเนินการไปตามปกตินะคะ ตึกใหม่สองชั้นที่จะเกิดขึ้นในอนาคตที่แห่งนี้ จะเป็นให้ได้มากกว่าค่ายเพลง จะต้องเป็นที่ผลิตผลงานการทำเพลง เป็นแหล่งเรียนรู้ เป็นที่พักอาศัย เป็นที่ฝึกซ้อมแสดงต่างๆ เป็นที่สำหรับการหาประสบการณ์ เป็นที่สำหรับคนมีความฝัน และเป็นที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ ความรักและความสุขอีกไม่นานเกินรอ เจอกันตึกใหม่ DM แฮชแท็ก บ้านหลังนี้ยินดีต้อนรับทุกคนที่เข้ามาและยินดีกับทุกความสำเร็จของทุกคนที่ออกไป แฮชแท็ก ฝันเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ แฮชแท็ก ค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่น ทำเอาหลายคนแห่ชื่นชมสาวคนนี้ อีกทั้งสาวเจนนี่ยังคอมเมนต์แซ่บๆว่าคนเก่าไป คนใหม่มาเป็นเรื่องธรรมดา เป็นกำลังใจให้กันแบบนี้ไปนานๆนะคะ งานนี้ต้องบอกเลยล่ะค่ะว่ารอเลย น่าจะมีเด็กที่จะมาเป็นสมาชิกบ้าน ได้หมดถ้าสดชื่น หน้าใหม่ๆแน่นอนละค่ะ